สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มี อุปกรณ์หลิวนะครับ กระติกเพิ่งเข้าใหม่นะครับของ เอ่อ โทฟี่นะครับเข้าใหม่มีด้วยกันทั้งหมดสองสีรอบที่แล้วนะครับวางมาแล้วนะครับสินค้ารอบก่อนหน้านี้มีมามาวางขายแล้วนะครับแล้วก็ ไม่ทันข้ามวันลูกค้านะครับให้ความสนใจเลยไม่ได้ทำรีวิวให้กับพี่ๆนะครับวันนี้เลยต้องถือโอกาสเอามาแนะนำบอกกล่าวให้กับพี่ๆได้รับชมกันก่อนนะครับเผื่อสนใจนะครับอยากจะนั่งตกหลิวนะครับสไตล์ญี่ปุ่น จะได้มีไว้ใช้กันนะครับกับ กระติก นะครับ นั่งหลิวนะครับ ขนาดสี่สิบลิตร นะครับขนาดสี่สิบลิตรวันนี้เข้ามาสองสีนะครับเข้ามาสองเข้ามาสองสี นะครับมันเป็น รุ่นที่ปรับปรับปรุงใหม่นะครับมันเป็นกระติกที่ปรับปรุงใหม่ นะครับ ซึ่งใช้งานง่ายไม่ต้องเจาะเลยนะครับไม่ต้องเจาะตัวกระติกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าไม่ต้องเจาะอย่างไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวกระติกนะครับของโทฟี่ นะครับ เลียวบิเนี่ย นะครับรุ่นใหม่ล่าสุด มีสองสีให้เลือกนะครับสินค้าเพิ่งเข้าใหม่ พี่ๆที่สนใจนะครับกับงานตกหลิวนะครับตอนนี้หลิวก็ได้รับกระแสความนิยมอยู่พอสมควรเลยครับ นะครับได้รับกระแสอยู่พอสมควรเลย ก็ทำให้ ลูกค้านะครับที่สนใจรอบที่แล้วนะครับเอามาได้วันเดียวก็ขายหมดละนะครับนี่นะครับ สวยงามอย่างมากมีสองสีนะครับที่สั่งเข้ามานะครับสีดำและสีฟ้านะครับ สีดำและสีฟ้า ออปชั่นและ ลูกเล่น กับกระติกสี่สิบลิตรนะครับรุ่นใหม่ มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วย ด้วยนี่ก่อนเลยก็ได้ครับนี่เลื่อนนะครับ นะครับเลื่อนเปิด จะวางนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็นั่ง ด้านในนะครับด้านในก็จะมีสายนะครับโลเก็บอุปกรณ์ปลายสายเป็นสายชิ่งหน้านะครับมีสองอันให้ใส่แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับให้ใส่ อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งนะครับหรืออันนี้ก็เก็บนะครับ นะครับนี่ก็จะเอาไว้ด้านหน้าก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ประกอบให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ประกอบให้ดู นะครับ นี่นะครับ ช่องผสมเหยื่อ นะครับช่องผสมเหยื่อ นี่อันที่หนึ่งนะครับนี่ก็พักได้เหมือนเดิมแล้วก็เปิดได้สองฝั่งนะครับ นี่ฝั่งนี้เปิดเอาของออกมากระติกสี่สิบลิตรก็ใส่ของได้จุใจเลยนะครับอันนี้มีของให้มาด้วยแล้วก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ นี่จะมีคู่มือการประกอบ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ให้ดู ผมมองว่ารุ่นนี้นะครับ พิเศษมากๆในการไม่ต้องเจาะนะครับ รุ่นก่อนๆจะต้องเจาะ นะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องเจาะเลยนะครับ มีคู่มือมาให้นะครับ มีคู่มือมาให้ เดี๋ยวเราก็จะอันนี้เป็นสายสะพายนะครับ ก็จะมีตัวนี่ครับกล่องอุปกรณ์ ซึ่งจะเอาไว้ใช้ประกอบเสริมนะครับ เปิดได้สองฝั่งนะครับ นี่นะครับ วัสดุแข็งแรง เป็น พลาสติกอย่างดีเลยนะครับ พลาสติกอย่างดีเลย นะครับ นี่ นี่นะครับ นั่ง ตกปลาสบายๆเลยนะครับนะครับ นั่งตกปลาสบายๆ นี่ และที่สำคัญนะครับ มีล้อให้ด้วยรุ่นนี้นะครับ มีล้อนะครับโอ้ มีล้อให้ด้วย แล้วก็ปรับนะครับ เวลาปรับ นะครับ เวลาปรับนะครับ เรากดได้เลยนะครับ เวลาปรับกด นี่ลงได้เลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ มีตีนนะครับ ล็อกนะครับ กันลื่นกันสะดุดอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันกดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ง่ายๆ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ พับเก็บนะครับพับถือก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ถือได้ เราเดินถือได้นะครับ เราย้ายที่นะครับ เอาของอุปกรณ์ใส่ด้านใน นะครับ สบายมากนะครับ ถือสบายมากเลย นะครับ หรือว่าเราจะถือก็ได้นะครับ นี่ ขนาด สี่สิบ ลิตรนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เนี่ย อุปกรณ์ภายในก็ใส่จุใจนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนเสริมกันนะครับ นี่นะครับ เรามาดูในส่วนเสริมกันหน่อยนะครับ นี่นะครับ กดใช้งานง่ายมาก นี่เด้งออกมา ทีนี้เรามาดูในส่วนเสริมกันบ้างนะครับ เรื่องของ นะครับ กล่องที่ให้มา นี่ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ที่ว่ามันพัฒนาแล้วก็ดีกว่ารุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวรับนะครับ นี่นะครับ ตัวรับเนี่ยที่ผมบอกว่ามันพิเศษยังไงนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ นี่ นี่นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องเจาะเลยนะครับ ตัวนี้เขาเจาะมาให้แล้วนี่เรากดเข้าไปนะครับ นี่ นะครับ ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ใช้งานง่ายมากๆ อันนี้เป็น เอ่อจะไว้ที่วางคันก็ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยปรับได้ จะเป็นที่วางคันหรือว่าจะเป็นที่ใส่ เอ่อกระชังนะครับเนี่ย มันใช้งานง่ายมากๆอ่าอีกฝั่งหนึ่งก็มี นี่นะครับนี่ นะครับ เนี่ยเราก็ประกอบง่ายเก็บง่ายนะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนนะครับทำให้เราต้องเจาะของด้วย นะครับเจาะกล่องให้มันเป็นรอย นะครับรุ่นนี้ไม่ต้องเจาะเลยนะครับใช้งานง่ายมากๆเนี่ยนะครับ เราก็ล็อก มันสวยจริงๆครับแล้วก็จะเป็นตัวหน้านี่นะครับช่องหน้าก็มีให้อีกนี่ช่องหน้าก็ ช่องหน้าถ้าลูกค้านะครับอยากจะ ผสมนี่ไม่อยากวางไว้บนถาดนะครับนี่ใส่ได้อีกครับ นี่นะครับ นี่ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ล็อก ใช้งานง่ายมากๆครับกับกระติกนั่งตกปลาหลิวสปิวนะครับ ขนาดสี่สิบลิตรนะครับนะครับใส่ของได้จุใจเลย นะครับใส่ของได้จุใจเลยเนี่ยนะครับ นี่ถ้าพี่ๆไม่อยากวางบนนี้นะครับก็นี่วางบนนี้แล้วเราก็ นั่งตกปลา อย่างมีความสุข นะครับนี่วางไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับพี่ๆครับ เนี่ย เดินถือสบายครับพกพาสะดวกมีสองสีให้พี่ๆเลือก นะครับมีสองสีให้พี่ๆเลือกนะครับกับ กระติกนั่งตกปลาหลิวเนี่ยนั่งสบายๆมากๆครับ นะครับก็จะเป็นช่องนะครับกระชังก็ได้ที่วางคันก็ได้นะครับเนี่ยวางคันกระชังนะครับอยู่ตรงนี้ ส่วน เรื่องของร่มนะครับรุ่นนี้จะไม่ได้ให้ตัว จะไม่มีจะไม่มีตัวเสียบร่ม นะครับก็พี่ๆก็ปักด้านหลังเอาไปเลยนะครับนั่งสบายมากนะครับพี่ๆพี่ๆสัก แปดสิบโลร้อยโลนะครับนั่งสบายๆนะครับนั่งตกปลาชิวๆรอบที่แล้วพี่ๆที่มาซื้อไปนั้นนะครับเป็นลูกค้าที่สุโขทัยนะครับก็ น้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับลองนั่งลองลองกันจนเป็นที่พอใจเลยครับซื้อกัน นะครับไวมากนะครับมาสองตัวไปสองตัวเลยรอบที่แล้วรอบนี้เลยต้องถือโอกาสเอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันก่อนนะครับเดี๋ยวสินค้าจะไม่มีไม่มีรูปแบบสีสันแล้วก็ ให้พี่ๆได้เลือกกันนะครับวันนี้เอามาสองสีนะครับที่จะนำเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับก็จะเอาเข้ามาสองสีสีนะครับสีฟ้านะครับแล้วก็สีดำนะครับ ก็ฝากพี่ๆไว้ครับกับกระติกสี่สิบลิตรนะครับงานตกปลาหลิวนะครับ หรือพี่ๆจะตกสปิวก็ได้นะครับเป็นธรรมชาติเป็นบ่อเหมา นะครับได้หมดเลยนะครับก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับเอาใจสายหลิวนะครับแล้วก็ยังมีอุปกรณ์เสริมส่วนต่างๆของหลิวนะครับสปิวเนี่ย อีกเยอะแยะมากมายนะครับพี่ๆครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลานะครับในรูปแบบของหลิวสปิวเนี่ยก็เข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้นะครับในเว็บไซต์นะครับร้านตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google นะครับแล้วก็พิมพ์ตี๋น้อยตกปลานะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นทั้งเว็บไซต์ของทางร้านนะครับพี่ๆก็เข้าไปดูนะครับในหมวดหมู่ของอุปกรณ์นะครับตกปลาเก็ตชิงหลิวสปิวได้นะครับก็แล้วส่วนอื่นๆก็จะมีรายละเอียดสินค้าสเปครวมทั้งราคาบอกอยู่แล้วด้วยนะครับ ในหมวดหมู่ของหลิวสปิวเนี่ยก็มีสินค้าหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นล่มกระชังสวิง นะครับตัวปรับคอล่ม นะครับและอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสายโลเก็บสายกล่องใส่ทุ่นนะครับสีทาหางทุ่นนะครับหางทุ่นนะครับก็มีมากมายฝากพี่ๆไว้ครับก็เข้าไปชมเลือกซื้อกันแล้วก็ add ไลน์เข้ามานะครับมีทั้ง Facebook ร้านนะครับมีเพจของร้านมีไลน์ส่วนตัวมีไลน์แอดของร้านพี่ๆก็เลือก ที่จะ add เข้ามาตามสะดวกได้หรือว่าเร่งรีบนะครับก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็จะมีเบอร์ให้อยู่นะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ